Brothers Seat
Brothers Seat
พูดชื่อ channel บ่อยๆไม่ต้องอธิบายมากพูดไปเรื่อยๆใช้เทคนิคโฆษณาเว้ยพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจำได้เอง
โอเคก็อยู่กับ Brothers Seat อีกแล้วจ้า แล้ววันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะ
แขกรับเชิญกันแล้ว
มีไม่กี่ EP ก็มีแขกรับเชิญแล้วเห็นไหมดังขนาดไหน
ต้อง
ดังขนาดไหนอะ
เรียกว่าขยายแฟรนไชส์
<laughs> ขยายแฟรนไชส์อันนี้จากเดิมที่มีท็อป จ๊ะแล้วก็เป้เนาะ
สวัสดีจ้า
วันนี้มี ต้องบอกว่าชื่ออะไรโมราเลสใช่ไหม
ชื่อลำครับผม
<laughs> ชื่อลำ
เปลี่ยนไปเรื่อยชื่อ
เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยนะจ๊ะก็คือเป็นน้องโมของเรานี่เองแบบ
เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยขึ้นอยู่กับว่ากำลังดูซีรีส์เรื่องอะไร
ใช่ใช่
<laughs> โมนี่เราไปเจอกันยังไงนะเป้เล่าได้ไหม
โอ้ยพูดแล้วปวดขี้เลยอะเดี๋ยวขอไปห้องน้ำแป๊บนึงนะ
วันนั้น
โอ้โหอันนี้จริงเหรอ
พวกพี่ล้มทับพวกพี่แบบล้มทับกันโมงเลยออกมา
ไม่จริงว่ะ เดี๋ยวเราเล่าให้ก็ได้
ก็เล่าไปแล้ว
เล่าไปแล้วเหรอ
ก็ที่พวกพี่ล้มทับกันแล้วออกมาเป็นโมไง
<laughs> โมจะมีแม่หลายคนไม่ได้นะ
เอาไว้ร อมีแบบ Q&A ก่อนพี่แล้วค่อย
อ๋อ
มาเล่าประวัติกันซึ่งจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ด้วยกันนะก็ <laughs> ก็คือเล่นเกมกับน้องโมมาได้เป็นเกือบจะปี
8ปีแล้ว
<laughs> หลายปีแล้วเนาะ เออ
ใช่ใช่
ก็เลยต้องมาก็เรียกไงเป็นเวรเป็นกรรมต่อกันนะเนาะ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ย
โอเค
พูดแล้วมันเศร้าพี่เป้ก็ยังขี้ไม่เสร็จ
เออ <laughs>
คนจีนพี่ฟอเรสอีกคนอ่ะโมสายฮิวเหมือนเดิมครับพี่
แนะนำตัวไปแล้วเหรอ ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
โอ้เล่าประวัติแล้วพี่คนดูก็อัพจาก1คนเป็น2คนครึ่ง
คือไปเรื่อยมาก
อ๋อครึ่ง อีกครึ่งคนนี้คือเป็นอะไรอ่ะ
อีกครึ่งคนมาไม่ได้ไง
อ๋อคือ อธิบายก่อนว่าตอนนี้เราเล่นกับผู้เล่นทางบ้านเนาะ
ผู้เล่นทางบ้าน
ซึ่งก็จะมีความ
ก็เลย เครื่องกระตุกบ้างอัดบ้าง
ไม่ได้หมายถึงผู้เล่นทางบ้านด้วยหมายถึงมึง อินเทอร์เน็ตก็นิดๆหน่อยๆไม่ใช้สายไฟนะใช้แบบเชือกฟาง
สิ่งเดียวที่อวดได้ก็คือไฟอ่ะตอนนี้แบบแยงตามาก
<laughs> จริงๆจะเห็นหน้าแบบ มันๆนี่ไม่ใช่ว่าแบบ ร้อนหรือแบบคือร้อนด้วยแหละแต่ว่าคือ ring light ไงมันจ้าซะเหลือเกิน
มีแฮกรูน มันอยู่แท็กเตอร์อยู่ที่รถแท็กเตอร์
โอเคใครอะเอามีเฮกรูน
ใช่
ลืม ทีนี้เม็กกำลังวิ่งไล่กับเลเตอร์เฟสวนอยู่รอบบ้าน
อืม อืมโอเค
เม็กเล่นบ้านไม้
รอบบ้านเหรอ
เม็กเล่นไม้ในบ้านไปแล้วด้วย น่ารักจริง
บ้านตรงกลางเหรอ
บ้านเล็กอะนะบ้านเหลี่ยมอะเหรอ
บ้านเล็กบ้านเล็ก
อ๋อบ้านเล็กโอเค โอ้ล้มแล้ว
ลงไปแล้ว
เรียบร้อย น้องมีโบโลน้องมีโบโล เวลาที่ถูกหยิบยืม
อธิบายทิปสำหรับแบบ เวลาเจอ Leatherface นิดนึงคือเวลาที่มันแบบง้างเหวี่ยงเหวี่ยงอ่ะให้เข้าตู้นะ แล้วจากนั้นถ้าหากว่าแบบมันเหวี่ยงเสร็จแล้วมันแบบเอ้ย
อืม
แล้วมันเหนื่อยแล้วมันก็ฟุบลงไปอ่ะ ก็ให้ออกมาแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งไปเลย มันจะมีช่วงเวลานิดนึงอ่ะนิดเดียว
อืม
ยิ่งถ้าหากว่าเอาสตันตู้มาด้วยจะดีมาก
โอ้โห
โอ้ไม่มีใครไปช่วยใช่ไหมเดี๋ยว
ยัง อยู่ไกลไหมอ่ะ
ไปช่วยได้ไหม
เขาก็โดดตบมือใหญ่เลยอ่ะ
ไม่นับไม่นับ
ไปเถอะไปไป
มันไปทางที่อุ้มเสร็จแล้วอะ
เน็กไทเบี้ยวเลย
<laughs> ออกมาจากใต้ดินกันยัง
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกแล้ว
อย่าอยู่ใต้ดินนานเวลาเจอ Leatherface อันตราย
อีกรอบแล้ว มันตามไม่ปล่อยเลยตัวนี้มันซ้ำ
อืม
ตรงที่เดิมอีกปะเนี่ย
ที่เดิมที่เดิม
ว้าว
เฟสสองละไวจัง
อืม มาทาง ทำเหมือนไม่มีบาร์บีคิวปะวะ
โอ้ชุด มันไม่เห็นฉัน ไปแล้วครับ
โอเคมันไปทางนู้น เร็วๆเลย
ออกไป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 
ถ้ามันเล่นใต้ดินนะซ่อมเครื่องตรง
ออกได้ปะ
ออกไปได้พี่จะโดนแล้วพี่อยู่ในตู้ไว้
กลางไม่น่า work
ลาก่อนไอ้น้อง <laughs>
อ้าว ไหนพี่ไม่ได้เอาตันตู้มาเหรอ
ไม่ได้เอามา
อะไรวะ
เล่นคอเด็ด
เราก็ดีใจนึกว่าจะได้ตันตู้
เมื่อกี้ไปคลี่กลับมาก็คือมันเลือกให้เลย
เดาว่าน่าจะไม่มีบาร์บีคิวปะวะเพราะว่ามันไปคนละทิศเลย
เหมือนมันไม่ค่อยเห็น โอ้ very good อ่ะ
ก็มีตาดำ
บ้านเล็กเล่นไปแล้วใช่ไหมไม้อะ
ลุกเองเดทฮาร์ดแล้วก็ฮิวตู้
เล่นไปแล้วจ้า
มันกลับไปบ้านตรงกลางปะ
ชิด
เอออันนี้ซ่อมตรงกลางเหรอ
ใช่
เสี่ยงมากเด้อระวัง
ไปดีกว่า
แล้วเพื่อนโดนไปหนึ่งที
โอ้ยโดนนั่นอะ
ไม่อยู่ว่ะ
ไม่น่าจะรอด
คือพอ Leatherface เนี่ยฉันไม่กล้าไปแบบเข้าไป body block ให้อะนึกออกไหม
เออไม่กล้าเล่นมาก
แต่เพื่อนมันเป็นไง เพื่อนชาวจีนของเรา
เอื้อ
มัน เอาว่าเป็นหนึ่งไม้ที่คุ้มค่าที่
อย่านะอย่า
ไปก่อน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 มันมาหาฉัน
มาหาปารีสแล้ว
เออ เออหลุดละ
ไล่เพื่อนแล้ว
โอเค
มี เมก โอ้ยกูตาถลนแล้วนะ
ไล่เพื่อนอยู่ไล่เพื่อนอยู่
แต่ถ้ามึงวิ่งกลับเข้ามาอีกรอบนะ
โอเคเครื่องนี้เสร็จแล้ว
เครื่องตรงกลางอยู่นะ
เครื่องเดียว เครื่องต้องการกี่เปอร์เซ็นต์
80
เดี๋ยวเราไปรอช่วยดีกว่า
อะไรวะ ทำไมตอนนี้เราตาย
เข้าไปในบ้าน
ไม่ แบบนี้ ว้าว นี่คือวิธีที่จะเล่นกับ Leatherface นะ แต่ว่า
คือ
ก็ไม่ได้ใช้ได้ทุกครั้งนะ เอาจริง <laughs> เฉพาะบางครั้งเท่านั้น บ๊ายบาย ไปดีกว่า
แยกไหม โอเค เป้มันไปทางนั้นเด้อ
โอเค เห็นละ
เดี๋ยวเราเปิดทางนี้ไว้
อีห่วงบนหัวนี่ก็ไม่ได้ช่วยกูซ่อนเลย
ก็ดันเรื่องตัวนี้มาเองวะ
มันไปทางนั้นแล้วนะไปทางนั้นละ ไปทางนั้นละ ไม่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 
เฮ้ยแมวดุนนะพี่
ไม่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 
ไม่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 
มันหลอกมันหลอก
นี่50%
เฮ้ยทำไมมันเร็วแปลกๆมันมีโนวันแน่เลยพี่
นั่นน่ะสิ
โนวันเดินเร็วขึ้นเหรอเปิดเลยนะ
เรียบร้อย
ว้าวพอไม่มีว่ะ
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
มาช่วยบังหน่อยดิ
เออ
ฉันอยู่ข้างหลังเธอ
เดี๋ยวไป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 
ลองมันกวาดเลยนะพี่
ระวัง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  มันยังไม่ง้างไม่เป็นไร
ไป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 
ไปเลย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 
เย้
นั่นแหละ
ฉันต้องทำหน้าเก่งแน่เลยแบบ
สตรีม
ต้องหน้าตึงใช่ไหม
สตรีมอย่างเดียว
ต้องหน้าตึงตอนเล่นน่ะ
ไม่แต่เวลาเธอเล่นเธอเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ววะล่ะ
วันนี้ฉันต้อง มา
แปะรูปตัวเองตอนหน้ายิมไว้ดิ
เออ เธอต้องแบบ เธอต้องถ่ายคลิปตัวเองแบบทำชูสองนิ้วไว้อะไว้ตอนเริ่มอะ
แปะรูป
มาหรอ
ใช่ใช่
เออแล้ว
แล้วก็เปิดรันเรื่อย
แล้วเอาหน้านั้นชาร์ปไว้เลยเนาะ
เออ ถ้าเมื่อไหร่หน้าเริ่มเก่งก็ค่อยแบบ insert เข้าไป
<chuckles> มันจะรู้ได้ไงวะ
ไม่รู้หรอก
To enjoy my video.
<laughs> เรียนจะมาวิดีโอคลิป
เฮ้ยแต่ที่จริงลืมวิเคราะห์ perk นะหมายถึงว่าแบบปกติเล่นๆอยู่เราจะทายกันไงว่าแบบฆาตกรมี
อ๋อ
perk อะไรบ้างอะไรบ้างเงี้ยหรอ
อ๋อมีข้อเสนอพี่ถ้าสมมติใครทาย แบบฆาตกรผิดอะถอนเล็บตัวเองนะ
เออ
โอ้โหไม่เอา
ซาดิสซาดิส
มันแบบเบาไปเหรอ
มึงไปเล่นมาจากไหนเนี่ยค่ายกักกันเหรอ ทำไมมัน
เออเอ้ยไอ้ process ที่เล็บมันงอกนี่ทรมานสุดๆเลยนะรู้ว่าโอ้ฉัน
เธอเคยเล่นถอดเล็บนี่มาก่อนเหรอ
<chuckles>
ยังยังยัง
เคยเล็บหลุดอ่ะ
อ๋อ ทีนี้คือ perk แรกของเราอ่ะเราเป็นดูแลต่อเนื่อง
perk แรกของ
มันเอาไว้เวลาที่ถ้าหากว่าเราช่วยคนออกจากตะขอหรือว่าฮิวหรือไม่มีคนฮิวเราหรือมีคนช่วยเราหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามีคนมาแบบงึกงักงึกงักอยู่ข้างหลังเราอ่ะ
ดูแลต่อเนื่อง อ่ะ อืม
มันเป็นสงองสแง
เออจะทำ ใช่มันจะเป็นสะงึกสะงัก ถ้าหากว่าแบบทำแล้วอ่ะแล้วเราทั้งเราและเขาว่าจะเห็นออร่ากันและกันเว้ย
อืม อืมอืม
ใช่เท่านั้นเองต่อตลอดไปจนกว่าจะโดนแขวนอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ระยะไม่แน่ใจไม่ทราบแต่ว่าคือน่าจะได้ทั้งแมปนะถ้าเข้าใจไม่ผิด
ระยะทำใจ
เออไม่มีระยะ
เพราะว่าไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นระยะมันหายไป
เออ อืมไม่มีระยะอยู่ที่ไหนก็เห็น
perk มัน strong มากถ้าหากว่าเราแบบเราไม่โดนแขวนอะคือ smash hit ดังเปรี้ยงปร้างภาษาไทยแปลว่าดังเปรี้ยงปร้าง
เปรี้ยงปร้างของ
ดังเปรี้ยงปร้างก็คือถ้าหากว่าเราพับไม้เนี่ยเราก็จะได้
อืม
boost แต่ว่าก็จะติด exhaust หมดกำลังคือ
อืม
stun ตู้จ้า
พกมา2 อันเลยเหรอ
ด่า เอามา2อันเลย
อ๋อโอเคแล้วแต่ว่าจะใช้สถานการณ์ไหนใช่ไหมอืม
ติด40วินาทีเองแป๊บเดียวก็หมดแล้วช่องทางด่วน เพื่อนโดนแขวนแต่ละครั้งเราจะได้รับ3โทเค็น
อืม
แต่ละโทเค็นจะได้โบนัสความคืบหน้าเวลาเราปั่นไฟอ่ะ 1% เราจะได้ประโยชน์จากมันสูงสุดคือการที่เพื่อนตายไง
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูไปเดี๋ยวก็จะรู้เองว่าทำไม
ใช้คำว่าท่านผู้ชมแต่คือคนที่ดูมีแต่เพื่อนอะเนาะ
<chuckles> คนที่ดูมีแต่เพื่อนแล้วก็ตอนนี้0 viewer แล้ว
ส่วนก็คือคุยคนเดียวนั่นแหละ
<chuckles>
ปีละหนึ่งคน
ปีละ1คนอืม
มีแค่หนึ่งคนเธอต้อง
ถ้าเราทำไปสัก100 ปีก็จะมีคนดู100 คนเลยนะพี่
ไปศึกษางานจากแบบ <laughs> จาก gaming อื่นๆแล้วไหม
No อย่านินทาสตรีมเมอร์ท่านอื่น
ไม่ เจ้าหญิงนินทาเขาเรียกว่าศึกษาmarketing strategy
<chuckles> Marketing ใช่
อ๋อศึกษาตลาดว่ะ
ศึกษากลยุทธ์ทางการตลาดของเขาว่าเขามี อะไร ในการที่จะดึงดูดคนเข้ามาดูเนี่ยหรอไหมอาจจะเป็นแบบ ด้วยความขาวใสด้วย เสื้อกล้ามนิดหน่อยหรือว่าแบบด้วยเขาอาจจะสนุกจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้อะเนาะแต่ว่าเธอต้องไปศึกษาแล้วนะรู้เปล่า
แม่แมวมองแม่แมวมอง
ไหน บ๊ายบาย
อืมเดี๋ยวเราจะบอกว่าทำไมเราถึง ชอบ perk บาง perk มาก
แล้วบอกเลยดิทำไมต้องเดียวเลย
<chuckles>
เก็บไว้บอกพรุ่งนี้เหรอ
เออใช่เก็บไว้บอกพรุ่งนี้ตรงมุม
โอ้โหดูนะพี่
map ได้ไหม
มุมไหนอะซ้ายขวา
โอ้เดี๋ยวมันไปทางนั้นแล้วระวัง
เอาไฮมันเห็นฉันแล้วปะ
เออ
เหมือนมีวุ้นตามหลอกหลอน
ใช่ๆๆมันมุ่งไปทางเธอ
หายไปแล้วอะ
เฮ้ยเราต้องได้ทำว่ะ
ขอสะกิดหน่อยดิ
<chuckles> ต้องด่าไหม
ไปโอ้ย มาไงอะ
นั่น นี่ไง ไปสะกิดเขาอะสิ
ตกใจเลยครับ
ไม่ได้สะกิดเลย พิรุธอะไรไม่มีเลย
มันมา
น้องรู้สึกว่ามันจะมา
มันไม่เห็นหรอก
ไปก่อนไปก่อน
โชคดีนะคอเด็ด
เอาเพื่อนเอาเพื่อนมันเอาเพื่อน
เอาเพื่อนว่ะ
เอาเพื่อนมาเอาเพื่อน
บ๊ายบาย
เอ้ยมัน เขาเด็ดอยู่ไหนอะ
ไม่แน่ใจ
คอเดฮิล
อุ้ย
มันหายตัวไปแล้วนะไปทางโมอ่ะ
ยังไม่มา แมวยังไม่มอง
โอเค
แมวมองแล้ว
โอ
แมวมองก็จะมีคน้เข้ามา โอ้
my god
อุ้ย
ช่วยฉันได้โปรด
แบบ80 80
ไป พังบัง
โอเค
เพราะว่าโบโลวะ
ตีกูสิตีกู hit me hit me โอเค
มันจ้องอยู่นะ โอ้มันมามันมา
ทีนี้ปัญหาของการใช้อ้าว
ลงท่อเลย
นั่นน่ะเห็นไหม
มันมาพี่
มันไม่เห็นหรอกมันไล่นู่นอยู่
เป้จำเครื่องที่เราซ่อมกันได้ไหม
จำได้
ที่ซ่อมด้วยกัน3คนอ่ะเออมันมีข้างหลังๆอ่ะมันจะมีอยู่เครื่องนึงฉันซ่อมเครื่องนี้อยู่ใกล้
โอ้เจ็บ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 
อ๋อ
ประตูเลยอยู่ตรงประตูเลย
ฉันได้70%แล้วเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ประเด็นคือเนี่ย
เครื่องตายแล้ว
ฉันซ่อม
smash hit เอ้ยไม่ใช่ smash hit perk เนี่ย stack อะไม่ได้ใช้เลย โอ้โอเคได้แล้วเห็นเปล่า
โอเค
ว่องไวว่องไวไปเร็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 ว
โอเค
ว่องไวซะเจ็บหัวเข่าเลย
เออนึกว่าจะไม่ได้ใช้แล้ว stack กู
มามามา70%
เดี๋ยวยืนเต้นรอ
หมดเลยมาทางนี้มาเลยทางนี้
ฝั่งไหนฝั่งไหน
เตอเดอเตอเดอเตอ
ฝั่งเดียว
หมดเลยเร็ว
โอเคโอเค
เห็นฉันเปล่า
เปิดเลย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 
ๆเรากลัวโนวันมากเลย
โมเห็นเราอยู่
ไป
ไปเลยไปเลยไปไปไป
ไปเถอะ
ไปดีกว่า
เจ็บเข่า
โอเค เรียบร้อย ไปต่อ
ไปไหนอะ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
หมอบอกว่าไม่ให้เครียด
หนังสือ
<chuckles>
เวหนังสือบอกให้ฮิวเราก็จะเอา perk heal เร็วไป บอกให้วิ่งหนีฆาตกรก็จะเอา perk จูไป
ถ้าพี่บี
บอกให้ค้นกล่องก็เอาเปิดกล่องไป
ถ้าพี่บีบอกให้ชาติโดดชาติก็จะโดด
<clears throat>
เล่นต่อไม่รอแล้วนะ
เร็วไปแบบ
เล่นต่อไม่รอแล้วนะ มาพูดคุยกันได้นะหรือถ้าแบบอยากส่องเฉยๆไม่เป็นไรนะครับสนุกสนุกครับ
หรือถ้าหากว่าไม่ได้จะดูแต่ว่าเลื่อนผ่านมาแล้วกดออกไปได้ก็ไม่ต้องออกก็ได้นะก็เปิดทิ้งไว้แล้วค่อยไป
<chuckles> ไม่ต้องออกก็ได้อยู่ด้วยกันก่อนเนาะ
ใช่เรามีมือถือเรามีคอมพิวเตอร์เราไปใช้เครื่องอื่นเครื่องนี้ก็เปิดทิ้งไว้ไม่เป็นไร
อืม
คนอันตรายก็เจ๋งนะ
คือจะบอกอะไรให้ฟังว่าตอนนี้เรามีคนมา
อืม
เรียกวิวแล้วเว้ย แล้วบนหนุ่มถอดเสื้อประจำ
<laughs>
<laughs>
รออยู่รออยู่รออยู่
บทถอดเสื้อ
ไม่
แต่ทนายหนุ่ม
ประจำ channel
เขายังไม่ เฮ้ยเขายังไม่มี feel นั้นรอเขาก่อน
เออ เดี๋ยวจะไปหาซื้อแบบ Ring Fit มาให้เล่นเล่นข้างๆอ่ะเล่นไป ถ้าต่อให้เขาไม่ดูเราให้มันดูมันก็ยังดี
เอาเลยนะ <chuckles> เอา Just Dance ก่อนไหมใน Xbox เนี่ย
<laughs>
เริ่มง่ายๆก่อน
เขาเล่น Ring Fit มีคนดูเราเล่น Just Dance คนดูไม่มีแล้วโดน report ด้วยล่าสุด
<chuckles> โดนเล่นพอ
ทำไม
<laughs> report ด้วยเหตุผลฉันไม่ชอบสิ่งนี้
เออใช่ฉันไม่ชอบสิ่งนี้ สิ่งนี้เป็นความรุนแรง
<laughs>
รุนแรงต่อสายตาโอ๊ยเลื่อยแล้วอะ อันนี้เลื่อย Hillbilly ป่ะ
ไม่แน่ใจ
เราต้องเก็บ stack
เอาฮิบิลี่จ้า
มาแล้วนะพี่มาแล้วนะ ว้าวไปทีนึง
มีเฮกดูน เดี๋ยวเราดูก่อน
มาแล้วมาแล้วเป้ เป้มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้คือเป็น เลขา
เออ มันตามฉัน
เดี๋ยวช่วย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  ปิ้ว ฮิฮิ
มันไปมันกลับไปมันกลับไป
วิ่งวิ่งวิ่งไปที่มัน โอเค โอ้ ฉันอยู่นี่ไงเต้าไล่ฉันสิ
มันมาอยู่เหรอ
ใช่มัน
ไปมันมาทางนี้ ฉันจุกได้นานเหมือนกันเนี่ยตอนเนี้ย
วิ่ง โอเคตอนนี้อยู่ตรงนั้นหนึ่ง
แล้วมันมีเครื่องอยู่มุมเนินอ่ะ มันมาหาฉัน ฉันรอไว้ให้
เจอโทเทมแล้วไปฮิวกันตรงนู้นดีกว่า
โอมนะโมไม่เห็นกูสังฆังไม่เห็นกูธัมมังไม่เห็นกู
โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่เห็นจริงด้วยพี่เป็นไง
โอ้แต่มันเห็นกูไงประเด็นอะ
โอ้เสียดายเป้ไม่ได้มาตรงเนี้ยเพื่อนฮิวให้อยู่
ไม่เป็นไรมันไปทางนั้นแล้วอะ
เอาเหรอโอเค โอ้ตรงนี้เหลือศูนย์เลยสาม80%
จ้าพี่ทางฮุกมันจะสุดยอดมาก
โอเค
ปิดฮุกเลยพี่
ไม่อ้าวผิดฮุก
ไป
<laughs> อุ้ย บายบาย
โอ้ย แล้วไป โอ้ยแมวช่วยเยอะเลยอ่ะเมื่อกี้มันเหลืองแบบเออ
อ๋อ
โอ้โห quest ทีเดียวผ่าน
เฮ้ยรอดไป
สุดยอดเลย
ปิด live stream หน่อยสิ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ เบียร์โซด้วยนะครับ
ไอ้ <laughs> ไม่ใช่เด็กไม่รักดีต้องถูกทำโทษนะมึงอะ
สงกรานต์นี้ ลอยกระทงกันอย่างระมัดระวังนะครับ
<laughs> ซึ่ง
ยัง
ไอโดบิตะ
ถ้าหากว่าคนดูคนไหนที่อยากจะมาเล่นกับเราก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ แต่ถ้าหากว่าดูแล้วไม่อยากเล่นด้วยก็ไม่ต้องคอมเมนต์ไม่เป็นไรไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกว่าเล่นแย่แค่ไหนไม่ต้องบอกว่าอย่าทำแบบนั้นสิอย่าทำแบบนี้ไม่ต้องบอก
<laughs> ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ถ้าอยากเล่นด้วยค่อยบอกโอเค
<chuckles>